สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เรามีรีวิวสุดพิเศษที่แฟนๆ รถหรูต้องไม่พลาดเพราะนี่คือการเปิดตัวของสุดยอดมอเตอร์โฮมที่ไม่เหมือนใครในโลกกับ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก รถบ้านสุดหรูจากแบรนด์มะลำพอง ที่ยกระดับคำว่าความเร็วและความหรูหราไปอีกขั้น Ferrari เป็นชื่อที่ทุกคนรู้จักกันดีในเรื่องของความเร็ว สมรรถนะและดีไซน์อันเร้าใจแต่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Ferrari ได้ก้าวเข้าสู่โลกใหม่ด้วยการสร้างมอเตอร์โฮมที่รวมความแรงแบบซูเปอร์คาร์เข้ากับความสบายระดับโรงแรม ห้า ดาวบอกเลยว่านี่คือสุดยอดการผสมผสานที่ทำให้ทั้งวงการต้องตะลึง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ ตัวถังของ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์สปอร์ตเต็มรูปแบบโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมตามแบบฉบับ Ferrari ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเหมือน Ferrari Roma จนถึงช่องอากาศข้างตัวรถที่ช่วยเพิ่มแอโรไดนามิกได้อย่างยอดเยี่ยม ด้านหน้ามีโลโก้มะลำพองขนาดใหญ่ สื่อถึงพลังและความภาคภูมิใจในแบรนด์ ตัวรถใช้โครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมผสม ทำให้น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงมาพร้อมล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วดีไซน์สปอร์ตพร้อมระบบกันสะเทือนแบบ active ที่ปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ ด้านหลังมีไฟท้ายทรงวงแหวนคู่สไตล์ Ferrari เอฟ แปด Tributo ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตสุดขีด เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในบอกเลยครับว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์โฮมธรรมดา แต่เป็นเหมือนเพนท์เฮาส์เคลื่อนที่ ที่ตกแต่งด้วยหนังแท้อัลกันตาราสีแอร์ดมดำผสมคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดเงา ทุกอย่างสะท้อนถึง ดี เอ็น เอ ของ Ferrari อย่างเต็มรูปแบบห้องโดยสารด้านหน้าเป็นแบบ Dual Cockpit คล้ายรถสปอร์ตที่คนขับจะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสาร บริเวณห้องนั่งเล่นด้านหลังออกแบบอย่างหรูหรา พร้อมโซฟาหนังแท้ปรับไฟฟ้าจอ โอ แอล อี ดี หกสิบ นิ้วระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bang and Olufsen และมีแสงไฟ ambient ที่ปรับสีได้ตามอารมณ์จุดเด่นคือหลังคากระจกพาโนรามิกแบบเต็มบาน ที่สามารถปรับเปลี่ยนความโปร่งใสได้เพียงกดปุ่มเดียว ห้องครัวของ Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ธรรมดามาพร้อมเคาน์เตอร์หินอ่อนแท้เตาไฟฟ้าแบบสัมผัสเตาอบขนาดเล็กและตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์ดีไซน์เข้าชุด บอกเลยว่าการทำอาหารบนรถคันนี้ไม่ต่างจากห้องครัวในบ้านหรูเลยครับ ห้องนอนอยู่ด้านท้ายของรถเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เงียบสงบ มีเตียงขนาด king size พร้อมระบบปรับเอนได้ และมีจอทีวีส่วนตัวอีกหนึ่งเครื่อง ผนังบุด้วยวัสดุดูดซับเสียงทำให้การพักผ่อนเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะอยู่บนถนนหรือที่จอดพัก ส่วนห้องน้ำก็สุดล้ำครับตกแต่งด้วยหินอ่อนแท้ฝักบัว rain shower แบบดีไซน์เฉพาะของ Ferrari และระบบอุ่นน้ำอัตโนมัติครบชุด ทั้งหมดนี้ถูกจัดวางอย่างลงตัวในพื้นที่ที่กว้างและหรูเหนือระดับมอเตอร์โฮมทั่วไป มาพูดถึงขุมพลังกันบ้าง Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีของ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ Stradale เครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรให้กำลังสูงสุด แปดร้อยสามสิบ แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สาม ตัวรวมพลังได้ถึง หนึ่งพัน แรงม้าเต็มเต็มอัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สามจุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในบรรดามอเตอร์โฮมทั้งหมดในโลกตอนนี้ แม้จะมีสมรรถนะสุดโหด แต่ Ferrari ก็ยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าล้วนสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และระบบชาร์จเร็วที่ใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีในการชาร์จเต็ม ในด้านเทคโนโลยีภายในยังมาพร้อมระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติเลเวล สาม ที่สามารถควบคุมความเร็วการเลี้ยวและการเบรกได้อย่างชาญฉลาดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาระบบตรวจจับวัตถุรอบคันและจอ เอช ยู ดี แสดงผลบนกระจกหน้าแบบเต็มบานช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทุกเส้นทาง Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก ยังใส่ใจในความปลอดภัยขั้นสูงสุด ด้วยโครงสร้างนิรภัยใหม่ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิก เอ บี เอส รุ่นล่าสุดและระบบช่วยทรงตัวขณะลากรถพ่วงหรือขึ้นเขา ในส่วนของราคานั้นแน่นอนครับว่าสมกับความหรูหราสุดขีด Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก เปิดตัวในราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราวๆ เก้าสิบ ล้านบาทไทยแต่แน่นอนว่าสำหรับแฟน Ferrari ตัวจริงเงินจำนวนนี้คือการลงทุนในความฝัน ความหรูหราและความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ โดย Ferrari จะผลิตรุ่นนี้แบบจำนวนจำกัดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คันทั่วโลกเท่านั้น และแต่ละคันสามารถสั่ง custom ได้ตามใจเจ้าของ ตั้งแต่สีภายนอกวัสดุตกแต่งภายในไปจนถึงลายล้อและระบบความบันเทิง พูดได้เลยครับว่า Ferrari Motorhome สองพันยี่สิบหก คือสุดยอดขององค์การรวมโลกแห่งความเร็วและความหรูเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ มันไม่ใช่แค่รถบ้านแต่มันคือ Ferrari ที่คุณสามารถนอนในนั้นได้ และนี่คือรีวิวแบบเต็มของเราในวันนี้ ถ้าคุณชอบรถสุดหรูรถบ้านระดับโลก หรืออยากเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SF Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับสุดยอดยนตรกรรมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน